เอาเลยเอาเลย
เอาอย่างแล้วเอาอย่างเราว่าหลายเอากันแล้วนะ มันไม่ใช่ เอาอย่างแล้วนะ พร้อมไหมนับหนึ่งสองสามถ้าไม่พร้อมยกเลิกได้
เอาเลย
โอเค
อ้าอ้าอ้า
เอ๊ะอีกจึ๊กเดียวอีกจึ๊ก
อ่ายังไงยังไงพี่ยังไง
ฮะอะไร
ยังไงเนี่ย
พี่ไม่ได้ยินเลย หูอื้อพี่หูอื้อเสียงเมื่อกี้ทนนับหนึ่งถึงห้าอ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองเอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ย
โหลึกมากเลยพี่
เอ้ ย เอ้ย
จริงๆ
เสร็จยังพี่เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
อ้า
โอ้โหลึกโอ้โห
อ้า
อื้อหือ
เยอะเยอะเยอะอยู่
อ้าย
เนี่ยถ้าคนใส่น้ำไว้
ไอ้ไอ้เราเราอย่าอย่าลงเลย
เดี๋ยวเอาอันเลยเอาเขาหยุดก่อน
โอ้ยตาออกเลยแล้ว